อ่ะเรามาคลายเครียดกันหน่อยไหมเดี๋ยวเราจะมีเกมนะครับให้แอคกับกับตะเล่นนะครับโดยที่บอสจะเป็นผู้ควบคุมเกมแล้วคนดูจะเล่นไปด้วยได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะแบ่งทีมดีกว่า
มา อืม มาผมแล้วก็
มาอะไรครับ
อ่าได้ได้ได้มีห้าคนไงสามสองไง
มีทีมตะกับทีมกับทีมแอคไงใครจะไปอยู่ทีมใครนะครับเดี๋ยวผมอยู่กับแอคก็ได้แล้วก็คอสกับโดมไปอยู่ทีมตะนะครับคนดูเล่นด้วยได้นะ
อ่ะอธิบายกฎนะกติกาก็คือหลายคนอาจจะเคยดูแฟนพันธุ์แท้เนาะมันก็คือเกมเปิดจิ๊กซอว์นั่นแหละแต่จะเป็นแค่นักเตะ
อืม
อืม
ของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เท่านั้นมันก็จะมีนักเตะอยู่สองทีมนี้เท่านั้นซึ่งผลัดกันเลือกข้อหนึ่งข้อที่ขึ้นต้นด้วยเลขคี่อ่ะหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ยก็จะก็ต้องเลือกกันว่าใครจะเป็นคนฝ่ายเปิดก่อนเข้าใจปะ
อืม
ทีมใครได้เปิดก่อนทีมพี่หรือว่าทีทีมแอคหรือทีมตะบอสคุมเลย
อ่าใช่ อ่า อ่าทีมตะเปิดเลขคู่ก็คือข้อที่สองข้อที่สี่ข้อที่หกข้อที่แปดแล้วก็ทีมแอคเปิดหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าโอเคปะสลับกันสลับกัน
อ่าได้ใครได้เริ่มก่อนอ่ะ
ทีมพี่ได้เริ่มก่อน
อ่ะแอคเลือกเลย
ทีมเราเปิดเลือกก่อน
อือฮึ
ใช่ใช่
เอา
อืม
ยี่สิบสามแล้วกัน
ยี่สิบสาม
เห็นอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
อ่ะเห็น
น่าจะต้องเป็นนักเตะลิเวอร์พูลแล้วถ้าสีแดงเงี้ย
เสื้อปีนี้อะเราก็ต้องเดาก่อนเลยปะ
ซูมนิดนึงได้ไหมฮะ
ใช่เราต้องเดาก่อนเพราะมันเห็นแค่นี้
โอ้โหมัน
โอ้โหโคตรยาก
มันยังไม่ชัด มันยังไม่ได้เห็นรูปร่างด้วยว่า
มันได้เสื้ออย่างเดียว
มันเข้ารูปหรืออะไร
ข้ามได้นะข้ามได้ให้ใครให้อีกฝั่งเปิด
<chuckles>
เฮ้ยเราต้องตอบดิตอบไปก่อน
ก่อนได้นะ อ่ะตอบ
ตอบไปสัก
มั่วๆไปก่อน
ได้ตอบมั่วๆไปได้
อย่างก่อนก็ได้ใช่ไหม
อือฮึ
อ่ะเอาชูมือดีใจด้วยอ่ะซาร่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้น
ซาร่าไม่ใช่นะครับไม่ไม่ใช่ซาร่าครับไม่ใช่ซาร่า
เราต้องมีเอฟเฟกต์ว่ะบอสตึ้งๆอะไรเงี้ยมีไหม
<chuckles>
ซาบอร์ดเอ้ยต้องมี soundboard ต้องมี soundboard
อ่ะทีมตานะครับปรึกษากันได้
เอาเลยพี่พี่คอสพี่โดม
อืม ต้าอยากได้เบอร์ไหน
<chuckles>
ต้องเราต้องออกเบอร์เบอร์ไหนก็ได้ใช่ไหมงั้นเอาเบอร์สิบก่อนแล้วกัน
ใช่
เบอร์สิบเบอร์สิบ
เฮ้ย
เห็นหน้าแน่
เฮ้ย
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 เหี้ยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาทรงคุ้นๆอืม
เฮ้ย ใช่เปล่าพี่คอสนึกถึงใคร
พี่ว่าใคร
เกียต้า
ผมนึกถึง Diaz
ใช่
มันเปิดข้างด้วย
นึกถึงใครนะ
ไม่ใช่ดีอาร์เหรอวะ
เฮ้ยแอคจะไปพูดบอกเขาดิ
ดีอาร์ตป่ะพี่
หลุยส์ หลุยส์ ดิอาซ
อืม
อะ
เออมองให้เหมือนดีอาร์อะ
หรือดีอาร์ตไหม ตอบก่อนก็ได้พี่หรือดีอาร์ตอ่ะ
อ่ะ
อืม
หรือดีอาร์ตครับ
อ่าหลุยดีอาร์ตหลุยดีอาร์ตหลุยดีอาร์ตเป็นคำตอบที่ถูกนะครับหลุยดีอาร์ตถูก
เย้ <chuckles>
นี่
เอาละ
อ่า
สุดยอด
เวลาเรียนตั้งใจแบบนี้ไหม
ไหนๆเปิด เปิดดูรูปหน่อย ดูรูป
<laughs>
เปิด เปิด สอง เปิด สอง อันแล้วได้แล้ว โอ้
เปิดเต็มๆทีเดียวเลยไม่ได้เหรอวะบอส
ไม่ได้มันต้องมาลบที่อัน
โอ้โห
ยากชิบหายเลยลำบากชิบหายเลยเกมนี้
โอ้โฮ <laughs>
นี่หลุยดีอาร์ตนะดูหน้าดูแค่หน้าพอดูแค่หน้าก็พอ
นี่ๆอา มาดูหน้าก็พอดูหน้าพอ
อ่ะหลุยดีอาร์ต
อา Diaz Diaz โอเค
โอ้โหโอเค
ผมไปเปิดตรงรักแร้สิ
อ่ะ ข้อต่อไปข้อต่อไปอ่าฝั่งโดโมได้เริ่มก่อนได้เปิดก่อนฝั่งฝั่งตาได้เปิดก่อน
<laughs> ให้ให้ ให้พี่ต๊ะเลือกให้พี่ต๊ะเลือก
ให้ผมเลือกเหรอ
อ่าเอาเลย
งั้นเอาเบอร์สิบเจ็ดครับ
เจ็ด
มันไม่เห็นแน่เลยนะ
โอ้โหถ้วย
เฮ้ย
อ๋อ
แชมป์อืมโหปีไหนเนี่ย
มันมัน มัน มันเหมือนแขนยาวเปล่า ผมนึกถึง Joe Hart อะนะ
เอ่อซูมซูมซูมนิดนึงได้ไหมมันมองไม่เห็นมัน
อ่ะซูมได้ซูมได้
เฮ้ยอ่าไม่บอกแต่แรกซูมได้
โอ้โหพี่ก็ถาม
อ้าวเขาพูดอยู่เขาพูดอยู่เนี่ย
ไม่โอ้โฮ แต่แต่เมื่อกี้แขนเสื้อพี่แขน
พี่ก็ถามสิ
พี่ พี่ซูมไปก็ไม่ได้ มา
มันซี่เหรอ
แมนซีดิ ก็นี่ชูแชมป์นี่
แมนซีพี่
ชูแชมป์แล้วก็
ถ้วยแชมป์อ่ะถือถ้วยแชมป์
ธงสีฟ้านะ
ซาบาเลต้าครับ
ซาบาเลต้าเป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ซาบาเลต้า
อืม
ซูมออกดิ
พี่พี่จะบอกว่าดาวิดซินบา
ขอเลือก
อ่ะ
เว้ย
ฝั่งแอคกับพี่ไอซ์ได้เปิดครับ
เบอร์อะไรดีแอคถ้ามันชูอย่างเงี้ยแปลว่าหน้าน่าจะต้องอยู่ต่ำกว่าปะ
สี่สี่สิบห้าดิสี่สิบห้าเห็นไหมสี่สิบห้าน่ะ
เออ
ตกต่ำเกิน
นิ่ม
อันนั้น
ไงว่าเลขอะไรอ่ะ
นิ่มนิ่ม
อันนั้นต่ำเกินพี่ <chuckles>
หรือจะเอาใกล้ๆสองสอง
ยี่สิบแปดยี่สิบสองประมาณเนี้ยน่าจะเห็นหน้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณเนี้ย
อ่ะ อ่ะเอา
เอาแถวนี้แหละเอายี่สิบสองไหมพี่หรือไง
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
อ่ะได้จัดเลย
จะเห็นอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เย็นเค
ไอ้เหี้ย
<chuckles> เห็นถ้วย เฮ้ย เห็นถ้วย
ไม่นะ
อ่ะพ้นซาบาเลต้าไปแล้วคิดว่าใคร
เฮ้ย ๆเห็นไอ้นี่แล้ว
ไม่กุลก็คอมพานีว่ากัปตันทีมกับแบบเอสของทีมน่าจะเป็นคนชูปะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะผมซูมให้ดูมันจะมีมันจะมีเบาะแสอยู่นะอ่ะดูดีๆดูดี
โอ้โฮ
เฮ้ยมันมีหัวคนว่ะนี่ไงตรงถ้วยอ่ะ
ใช่สิ
เรียบร้อยกูรู้แล้วใครเนี่ยน่าใช่อยู่
อ๋อหัวหลิมเหรอ
<chuckles>
หัวหลิม
แต่หัวมีมีสีทองทองนิดๆอ่ะ
หัวแบบ ผมสั้นๆอ่ะ
ไม่ใช่ผมดำอ่ะเชโก้ปะ
ๆอ่ะคำตอบสุดท้ายไหม
ไอ้พูดป่ะ
เอาพี่พี่ไอตอบผมเลือกไม่ถูกเหมือนกันเช
ให้ตอบไหมให้ตอบตอบ
ไม่
โก้เหรอ
อ่ะ
ไอ้สูงกูค้างมันอ่ะอ๋อไม่ได้ค้าง
เออเอดินเชโก้มา
เอดินเชโกเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
ไอ้ซ่าโหเสร็จเลยเนี่ยเจอเปิด
อ้าว
เออ
หน้าแน่เลย
เรียบร้อย
ถ้าเขาเปิดเห็นหน้านี่คือ
ยี่แปดเลยพี่
เรียบร้อย
จบเลยอ่ะ
ยี่แปดยี่แปดเลย
ยี่สิบแปด <chuckles>
ยี่สิบแปด
โอ้โหเราผิดไปเลขหนึ่ง
เจมมิลเนอร์
เรียบร้อย เหี้ย
หน้าโคตรชัด
เรียบร้อย
เลย
เรียบร้อย
<chuckles>
เยอะโอ้โหจบเลย
เจมมิลเนอร์ อ่ะมีใครจะตอบคนอื่นไหมนอกจากเจมมิลเนอร์
โอตามินดี้โอตามินดี้
เฮ้ยแต่ในหัวผมแวบๆว่าคิดถึงเจมิเนอร์นะแต่แต่แบบไม่ไม่กล้าพูดอ่ะ
เอาแองไม่ตอบอ่ะ
เพราะว่ามันรู้สึกว่าไม่น่าใช่ไงแค่แบบ
ชัดเจ น
<chuckles>
คิดขำๆอ่ะ
โอเคเจม
ไปครับเจมมิลเนอร์ครับ
ตอบไหมเจมมิลเนอร์นะใส่คะแนนไปเลยนะใส่คะแนนไปเลยนะทีมสองศูนย์สองศูนย์ตอนนี้ทีม้
โอ
ทีมต้านำสองศูนย์ทีมแมนซิตี้นำสองศูนย์
แย่แล้วอะพี่
อ่ะ
เย่
ข้อข้อต่อไปข้อที่สาม
ไม่เป็นไร อ่ะแอคจิ้มเลย
ทีม
ต้องมาเดาตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหนเอาต้องเอาเปิดหน้าให้ได้อะ
ไม่ไม่พี่ว่าไม้แรกเสียเปรียบไว้ยเราเปิดแล้วแบบให้ทีมสองมันไม่ได้เปรียบแบบสี่สิบห้า
เออนี่มันต้องมี
ฉลาดแล้วฉลาดแล้วไง
ไป
มันต้องมีกลยุทธ์มันต้องมีกลยุทธ์หน่
ฉลาดแล้ว
<chuckles>
อยมันต้องมี
สี่สิบห้า
ฉลาดแล้ว
สี่สิบห้าตกลงไม้ที่สองเขา
อ่ะตาม
เออ
เปิดสี่สิบสี่
อ่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นเบอร์
เอา
เฮ้ย
ว่ะซูมดิ
เทียบเห็นเบอร์อะ
ได้อยู่นะ ผม
เห็น
ซูม
ว่า
เบอร์อะ
ซูมซูมซูมได้ไหมซูมได้ไหม
ตอบได้เลยอ่ะพี่ผมอะ
เออ
ผมตอบได้เลยอ่ะข้อเนี้ย
ใช่ไหม
อาชีพหายแล้ว
อะ อะไรวะ
<chuckles>
เปิดไปเข้าทางเขาหมดเลยพวกเราพี่
เฮ้ยบอสอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเอาดูดูดู
ซูมผิดอัน
ไปไหนอะไปไหนอะ
เดี๋ยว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 
อันนี้คือเราตอบเหรอพี่
เลื่อนผิดอัน เฮ้ยฝั่งพี่ตอบดิ
ไม่ไม่ไม่เออให้
อ๋อ
อาๆ
ฝั่งไอ้ซูมตอบก่อน ซูมมันเลื่อนลง
โอ้ยพี่ตอบได้แล้ว
เบอร์อะไรวะ
ขาอัมโบอ่ะอัมโบใช่ไหม
น่าจะไม่ใช่ลิเวอร์พูลแล้วเพราะถุงเท้าก็ไม่ใช่แล้ว
เห็นเบอร์ไม่น่าพลาด
นิวคาสเซิลปะ
นิวคาสเซิลไลน์มันมีอยู่สองทีม
อะไรมันชอบเลื่อน
<chuckles>
ทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะพี่
มันชอบเลื่อนพอกดสุดแล้ว
อ๋อพอ
อ่าประมาณ
มันจะเลื่อน
ซูมใช่ไหม
นี้ก็ได้
ลงเลยอ่ะ
ซูมแล้วมัน
เบอร์สิบ
ซูมแล้วมันขยับ
ใครว่าแมนซิตี้เบอร์สิบอ่ะ
มีอยู่คนเดียวพี่
กุลเหรอ
ตำนาน
เก้าสิบสามจุดสองศูนย์
กุลอาเกโร
เอ้า
คุณอาเก
ลูกนี้วิ่ง
ตอบเลยเหรอ
ลโล
ถอดเสื้อด้วย
ตอบเลย
ลูกนี้วิ่งถอดเสื้อด้วย
อ้าวปูนะ
อ่า คุณอาเกลโลเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เย้ไงล่ะสี่สิบห้า
เนี่ยเปิดเปิดเบอร์สิบห้า
คือ
<laughs>
โอ้ยทำไมตามันรู้ถึงถึงขนาดต้องวิ่งถอดเสื้อเลยเหรอเห็นแค่
เพราะมันรูปรูปไอ้นี่รูป
ขาแค่เนี้ยนะ
เอ้
ตำนานไงรูปตำนานไง
ลูกตำนานอ่ะ
อืม
คุณอาเกลโลนะ
เอ้ยแต่แต่ถ้าเราเปิดเปิดได้เราเปิดได้เลขสิบก็ถือว่าดีนะพี่พี่พี่ Isoon นะแกหมายถึงว่ามันมันค่อน
ใช่
อ่าใช่
ข้างชัดอะ
ใช่สิบก็เห็นหน้าเลย
ใช่ แต่
อืม
จะเปิดเบอร์สี่สิบห้าแม่งโชคดีได้เบอร์เสื้อนะดีนะแม่งเขา
เปิดบัวได้เบอร์เสื้อเฉยเลยอ่าได้แต้มคืนมา
อ่ะข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปอ่าฝั่งตาเป็นคนเปิดก่อน
สองหนึ่งสองหนึ่ง ตะเราเบอร์หนึ่งไหมเบอร์หนึ่งไหม
เอาเลยพี่ได้เลยพี่จัดเลยครับ
อ่ะเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง โอ้ไม่ช่วยเฮียอะไรทั้งสิ้น
โอ้โหพี่คอส
เฮ้ยมันมีเบาะแสอยู่นะเบอร์หนึ่งเนี่ย
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลอ่ะ
อ่าแดงแดงลิเวอร์พูลนี่เป็นไง
มาอาจจะฝนตกก็ได้มาฟ้าแดงอะไรเงี้ยแมนซิตี้เล่นอยู่
มาเน่มาเน่อะมาเน่
มาเน่เป็นคำตอบ
อ่า
ต้องเดาว่ามาเน่อยู่ไหน
ที่ผิดนะครับไม่ใช่มาเน่ไม่ใช่
ตามดมเลย
เราเอาไงดีพี่
ใครจะรู้อ่ะผมถามก็ใครจะรู้
เอ้าเรา
อ่ะ
เราเปิดไม่ได้หัว
กลางๆนะ
ต้องเดาอะ
ไปคนละมุมเลยไปคนละมุมดิ
อาจจะเห็นหน้า
ไม่หัวก็เบอร์
แน่จริงอ่ะ
หรือแต่พี่กลัวเปิดไปแล้วมันเห็นนิดเดียวแล้วอีกคนหนึ่งเขาอีกฝั่งหนึ่งเขาแม่งเปิดเห็นหน้าเต็มๆว่ะ
เอาเฉียงเฉียงเนี่ย
เบอร์หกแล้วกันเอาคืน
หกอ่ะพี่ผมว่าก็แดงเหมือนกันอะ
เบอร์
เจ็ด
หกนะ
ก็ใช่ไงเพราะเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้อะไร
อ่าแดงเหมือนกันแดงเหมือนกัน
นั่นไง
โอ้โห
เดาเลยเดาเลย
ซาร่าไหม
ซาร่าผิดไม่ใช่ซาร่าครับ
ซาร่า ซาร่ามันน่าจะง่ายไป
อืม
ไอ้สัส
ง่ายไปง่ายไป
ในคอมเมนต์เฮียเทียทอนบุญมาทัน
<laughs>
เอาตาจิ้มเลย
เลขอะไรดี
เบอร์สามสิบสามก็ได้ครับ
สามสิบสาม
อืม
มันมาท่อนล่างแล้ว
เห็นขาแ
อ่า
เฮ้ย
ขนว่าโอ้ย
เห็นแขนแล้ว
เฮ้ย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 
นี่แหละแอคเรารอจังหวะนี้แหละเรารู้แล้วว่าตำแหน่งหัวอยู่ตรงไหนอะ
<laughs>
<laughs>
<laughs> เอาใครดีพี่ พี่โดโมว่าไงครับ
ซูมไหมซูมไหมอ่ะซูมให้
ก็
ซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อย
กำลังคิดว่าเป็นเจอราร์ดหรืออลองโซ่ป่ะ
เผื่อเผื่อเห็นคนขนแขนแล้วอาจจะรู้ว่าเป็นใคร
อืม
อ่า
ไม่แต่ผมผมนึกถึงเนี่ยมันน่าจะเป็นรูปถือแชมป์พรีเมียร์ลีกป่ะ
อืม ใช่ใช่น่าจะถือสักถ้วยหนึ่ง
อ๋อถือแชมป์
ก็เลยไม่ไม่ได้คิดว่าเป็น
ถือแชมป์พรีเมียร์ลีก เหรอ
ไม่ได้คิดว่าเป็น
อ่ะเอาเดดม
เออ
อาโนวะ
ต้องเออต้องผิวประมาณนั้นแหละคิดว่าผมนึกถึงอาโนไม่อาโนก็ฟันไดแต่ฟันไดน่าจะแขนยาวป่ะแต่มันก็น่าจะแขนยาวหลายคนป่ะแต่นึกถึงสองคนเนี้ยถ้าผิวประมาณเนี้ยป่ะอ่ะลอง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 ตอบไปคนนึงให้พี่คอส
อ่ะ อ่ะ
เท
ตอบ
อ่ะเทน
นก็ได้พี่อ่ะเทนเทน
เทนอ่ะ เทนเทน
เทรนต์เป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่เทรนต์อ่ะมาฝั่งพี่ไอซ์
เฮ้ยเรียบร้อย
แอคจัดเลยต้องแอคแล้วเลี้ยวพูอย่างเงี้ย
เรียบร้อย
ตายแล้ว
แขนมาจากฝั่งนี้งั้นเราเอาแถวแถวสิบสี่ยี่สิบไหม
ผมว่า
ได้หมด
หรือ
อ่ะเรียกอะไรครับสิบ
หรือ สิบห้ากันอะคิดว่าน่าจะต้องไม่โดนตัวอะ
อ่ะสิบห้า
โป๊ะ โบ๊ะ
กลางๆนะ เอ้า
เฮ้ยทำไมแขนขาววะ
มันกอดสองคนเหรอ
ดูดู
เฮ้ย
หายแล้ว
ดูดีๆดูดีๆ
อันนี้คือกี่คนอ่ะนักเตะกี่คนอ่ะ
อะไรอะ
นักเตะคนเดียว
คนเดียว
อือหือ
แฟนบอลเหรอกอดกับแฟนบอลเหรอ
มีหนวด ๆด้วยอะ
เมื่อกี้ใครบอกกอดถ้วยแชมป์นะ
<chuckles> ไม่ก็มัน
ผม
ผมเห็นเทา ๆ ไง เห็นเทา
แต่ถ้าเขาอ่ะ
ๆตรงแขนไง
คือเราเราเราอันนี้แฟนมาเขาวะแบบผิวขาวๆเนี่ย
เออ
หายแล้ว
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
คนคนที่ผิวขาวอาจจะเป็นแฟนเขาวะแล้ว
สิบหกนี้น่าจะเป็นหน้าแต่ไม่รู้หน้าใครหน้าแฟนบอลหรือหน้านักเตะ
อาจจะเป็นหน้าผู้หญิงอ่ะซึ่งดังนั้นเราต้อง
เออ
โอ้ถ้าดูจากเขาอันนี้นักเตะนักเตะชุดปัจจุบันเขามันมีซาร่าคนเดียวป่ะพี่
ก็ตอบไปแล้วอ่ะผิดอ่ะ
เขาแบบเนี้ยอืมแต่ซาร่าเมียเขาผมทองป่ะถ้าเราวิเคราะห์ถึงเมียเขา
<laughs> ต้องถึงเมียนะ
เมียเขาไม่น่าผมทองนะเดี๋ยวก่อน
ออกเหล็กปะ
เออ
ไม่นี่นี่มีชื่อหนึ่งนะ
ออกเหล็กก็มีเขาแล้วก็เมียเขาผิวขาวป่ะวะ
เบเกอร์ไอ้สัตว์เบเกอร์เหรอ
เอาออกเหล็กไหมพี่
เฮ้ยเบเกอร์
ออกเหล็ก
แอคเลย
เข้าฟูกว่านี้
ออกเลตแล้วกันอ่ะผมผมก็รู้สึกว่าผิวสีอะออกเลตก็ผิวประมาณนี้แล้วก็
อ่ะ
ตอบว่า
อ่ะออกเล
อเล็ก
ช่างเชื่อม
ตแชมเบอร์เลนก่อนแล้วกัน
<coughs> โอเคอเล็กซ์ออกเล็กแชมเบอร์เลนนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เย่
นี่เมียเขา
<chuckles>
เมียสวยนะเนี่ยเมียสวย
นี่ไง
ช่างเชื่อม
นะเนี่ย
ตะกี้เกือบเกือบ
อืม
ก็ว่า
จะไปซาร่าแล้วแต่พอรู้สึกว่าเหมือนเหมือนแ
<chuckles>
ซาร่าเราตอบไปแล้ว
ฟนเขาเหมือนฝรั่งอ่ะมันไม่น่าใช่อ่ะ
โอเคมาทีมต่อไป
โอเค
เสมอแล้วนะครับเสมอแล้วนะครับ
เสมอสองสองแล้วนะตอนเนี้ย
<laughs> เอาเบอร์เบอร์อะไรดีพี่เบอร์ยี่สิบครับพี่
<chuckles> อา ยี่สิบ
เบอร์ยี่สิบ
โหตรงกลางเลยเหรอวะยี่สิบริมริมซ้ายเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลิเวอร์พูล
โอ้โห
เฮ้ยพี่ผมตอบได้ปะ
ซูมซูมหน่อยซูมหน่อยเอาเลย
สตีเวนเจอราร์ดครับ
เจโจ้
สตีเวนเจอสตีเวนเจอราร์ด
เห็นหน้าสะท้อนเลยนะ
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่สตีเวนเจอราร์ด
อ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวนะอันนี้คือบัลลงดอร์ป่ะพี่หรืออะไรไม่ใช่อะ
บอกไม่ได้
แต่เห็น
มันเหมือน
บอกไม่ได้
เสื้อแดงแล้วอ่ะที่รู้ๆอ่ะลิเวอร์พูลแน่นอน
ไอ้นั่นน่ะ
เออ
อ่ะงั้นเอาเปิดไปตรงหน้าเลยไหมพี่ Isoon คิดว่ามันจะสะท้อนจาก
เอาเลยเอาเลย
สิบหกหรือสิบเจ็ดแถวนี้ป่ะ
น่าจะอย่างนั้นแหละ
เอาสิบหกแล้วกันนะ
อ่ะสิบหก
คิดว่าหน้าต้องโผล่ตรงนี้
โบ๊ะอ่าเรียบร้อย
โอเว่น
โบ
เออ
โอ้
โบ
ก็ถ้าบัลลงดอร์นะ
ถ้าบัลลงดอร์
เรียบร้อย
ถ้าบัลลงดอร์
ก็ต้องไมเคิลโอเว่น
ไมเคิลโอเว่นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
เอาไหมพี่
เรียบร้อย
ตาแม่งเปิดลูกลูกบอลได้เลย <laughs>
<chuckles>
ไมเคิลโอเว่นนะครับโอเค
ผู้ที่ได้บัลลงดอร์
อ่ะ
นำสองนำสองศูนย์ครับผม
ตอนแรกนึกว่าตาจะรู้แล้วนะมันมีลูกบอลลูกเดียวอย่างเงี้ยนึกว่าตา
โดนยิงแซงสามสองแล้ว
สกอร์มันคุ้นๆว่ะพี่สามสอง
จะรู้แล้ว
<laughs>
ไม่คือตาบอกว่าตาบอกว่าขอตอบไงผมมั่นใจไง
เฮ้ยพี่ผมตอบได้ปะ
ซูมซูมหน่อยซูมหน่อยเอาเลย
สตีเวนเจอราร์ดครับ
อ่ะอ่ะโอเคข้อต่อไปฝั่งพี่ไอซ์เป็นคนเลือก
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยวะ
โอ้โห โคตรเชิงอะพี่
อ่ะเอาไปเลย
โคตรเชิง
<laughs>
อ่ะแอคทีมสักคนหนึ่งซิตี้ลิเวอร์พูลใครก็ได้
อ่าดาบิดซิลบาแล้วกัน
ดาวิดซิลบาเป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่
อืมตัดไปหนึ่ง
ถ้าถ้าถูกนี่เชี่ยเลยนะ
พี่คอสมา
อืม
อ่าไหนๆเขาเล่นเขาเล่นแง่กันแล้วหนึ่งเอาไปสี่สิบห้าเลยครับ
โอ้โห
เล่นกันวันนี้บอกเลยเล่นกันทั้งวัน
อ่ะ
<laughs>
โอ้ใครเดียเดาไปพี่
ซึ่งนักเตะแมนซี่เหรอ
พี่คอสว่าใครพี่ผมคิดไม่ออกเลย
ไม่ เอาเอาเอาคนนี้เอาเอาเอา
ก็ไม่น่าคิดออก <chuckles> มีแต่ มีแต่พื้นหลัง
คอมพานีแล้วกัน
กรณีเป็นคำตอบที่ผิดครับไม่ใช่ครับ
อา โอเค
อ่า
อืม
เบอร์อะไรดีแอค
เราเข้าตรงกลางเลยไหมพี่ หรือว่าจะยังเล่นแค่
ได้ยี่สิบไหมประมาณนี้ไหม
ยี่สิบ เลยเหรอ อะ เชื่อพี่
อ่ะยี่สิบไป
โบ๊ะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยยูโรป้า
เฮ้ย
เชี่ยเลย
เฮ้ย
สังเกตเสื้อสังเกตสังเกต
ยูโรป้า
ลิเวอร์พูลเหรอ
เสื้อสังเกตเสื้อ
ลิเวอร์พูลแน่นอน
ลิเวอร์พูลดิ สีแดงไง
ปีเล่นยูโรป้ามีใครบ้าง
โอ้โฮ มันก็เยอะนะ ไอ้
ปึ๊บเลย
ไม่แต่มัน
ซูมซูมเข้าไปเห็นตัวอักษรอะไรพี่
มัน
ตัว อาร์ ตัว เอ๊ยไม่ใช่มันเป็น
ไม่ใช่ดีแถบข้างดิ
ไม่เชื่อเลย
แอบข้าง
แถบข้างอ๋อ นึกว่าตัวอักษร
ไหล่ไหล่ ไหล่
โอ้โฮ
เดอะเขาปะ
เอาสักคนหนึ่งอะ เดายากมาก ถ้า แต่ดูจากปีนี่มันปีปีประมาณ
ชุดนั้นน่าจะยังอยู่อันเดอร์เขา
สองพันแปด สองพันเก้า แถวนี้เปล่า สองพันเก้า สองพันสิบ
น่าจะเพราะโลโก้เป็นยูโรป้าแล้วไม่ใช่ยูฟ่าครับ
น่า น่าจะเป็นเซตนั้นน่ะ น่าจะ สองพันเก้าสองพันสิบ
อืม
เปล่า ยังเป็น Adidas อยู่ด้วย
นี่แหละต้องใช้ความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแอคแล้ววิเค
สองพันสิบหกว่า
<laughs>
ราะห์จากเสื้อ
<chuckles>
ก็ไม่ได้ขนาดนั้น เอาใครดีอะ
เอาเลยจิ้มเลย
ตอเรสแล้วกันอะ
อ่ะตอเลสเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
อา
ไม่ใช่ตอเลส
เสื้อยังย้วย ๆ อยู่นะ ใครวะ
อ่ะเราต้องให้ตาเลือกละ
อืมตำแหน่งหัวน่าจะอยู่ที่เบอร์สิบได้พี่
เล็งตรงไหนดี
สิบป่ะอ่า
สิบ
อ่ะเบอร์สิบนะ
อือ ๆ
ผมจะบอกตาอยู่เพิ่ง
โบะ
โหใครวะ
โอ้โฮ จบเลยมั้งเนี่ย
ซูมนิดซูมนิ
ลิเอล่าปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซูมซูมหน่อย
เฮ้ยเราอย่าพูดนะ
เยอะเราไม่พูด
เราอย่าพูดนะแอค
เฮ้ยมาเชลาโน่ครับผม
ฮาเวียมาเชราโนเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
ถูกครับ
<laughs>
มาเชราโนถูกครับมาเชราโน
อ่า
เย
ฮาเวียมาเชราโน
้
โอ้
เย่ผมแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลพี่
ไอ้เหี้ยแอบยากเหมือนกันนะตอนโผล่มาแค่ปากเนี่ย
เปลี่ยนทีมแล้ว
เปิดเจอยูโรป้านี่งงเลยอะ
เออ
อ่ะพี่ไอซ์มาทีมพี่ไอซ์ครับเปิดเอ้ยเมื่อกี้ใครเปิดนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ทีมพี่เปิดก่อนต้องทีมตาเปิด
โอเคทีมพี่คอสทีม
อ่ะ
ใช่ๆ
พี่คอสอ่ะทีมตะมาเลยครับรูปเบอร์แรก
เราจะเล่นหรือเราจะเปิดให้เขาลุ้น
<laughs>
<laughs>
แล้วถ้าบังเอิญเจอเราก็ตอบได้เลยไง
เปิดเลยก็ได้พี่
เออมันก็
พี่โดมพี่โดมจัดเลยพี่โดม
อ่าให้ดมไว้ก่อนนะ
สิบสี่ สิบสี่
สิบสี่
เอียงเลยนะเอียงเลยนะสิบสี่นะ
โอ้
โบะ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย
มาอย่างนี้
ไม่ซูมแบบไม่ซูมเลย
เดี๋ยว ๆ
คือถ้าถ้าเขา
อ๋อ
ไอพี่รู้แล้วว่าแอค
ไม่ได้
แววตามันคุ้นๆน่ะ
ใช่เปล่า?
ถ้าเขาไม่ได้มันน่าจะเป็น เราน่าจะเปิด สิบห้า แล้วก็น่าจะชัดอะ
<laughs>
แต่ว่านักเตะทีมไหนก่อน
ไม่แต่ผมนึกถึงซินบานะ
ไม่
เออใช่ผมก็คิดถึงซินบานะผมก็คิดถึงซินบาเหมือนกันลองตอบไหม
อืม
มันแนว ๆ นั้น
อันนี้แคโรเปล่าดูหน้าดี
ดูดีๆดูดีๆ
<laughs>
น่ะดูดีๆใบแล้วนะใบแล้วนะ
มีเล่นจิตวิทยาด้วย <chuckles>
ไม่
อย่าเพิ่งตอบการคิดอยู่
<laughs> เดี๋ยวนะ
อืม
มันก็เหมือนนะ ก็เหมือนแคโรนะ <chuckles> ไขว้เขวเลย <chuckles>
ซินบาน่าจะน่าจะใช่
เออ
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันผม
เอ้ยเอ้ยขอตอบได้ไหม
ได้พี่
อาๆ ๆ
สบายต้า
ซาบาเลต้าเป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่ซาบาเลต้า
อ๋อเชี่ยเลย
อ้าว
อ่ะพี่ไอซ์บอกพี่ไอ
โทษ
ๆเอา
ซ์รู้แล้วไม่ต้องเปิดโชว์ตอบโชว์เลยตอบโชว์เลย
โทษโทษ
สิบห้าเลย
<laughs>
<laughs>
เป็นบาร์วะ
โบะ
โอ้โหจบแล้ว
น่ะ เห็นไหม โธ่
ใช่ดาบิดเปล่า?
พี่คอสวางยาเนี่ย
ไม่
ใช่
วางยา
คือไม่ใช่แคโรแน่นอน พี่ พี่ไอซ์ใช้ตัวหลอก
บิ
วางยา
แคโรได้ดีมาก
ซิวา
<chuckles>
ดาวิดซิลวาถูกต้องนะครับ
พี่คอสวางยา จบแล้ว
เอาจริงๆนะ
เวลาตอเรสตอเร
ไม่เดี๋ยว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 ก่อนจะไปข้อต่อไปนะ
เอาจริงๆนะผมรู้อยู่แล้วว่ามันคือดาวิดซิลวาเว้ยแต่ผมแกล้งให้เขาเขวเพราะ
ก่อน
ไม่แต่มัน
เห็นไอ้ตา
ก่อนจะไป
ก็เหมือนนะ
มันตอบมาแล้วตอนแรกเสียวเลย
ก่อนจะไปข้อต่อไปนะถามซาบาเลต้ามาจากไหนก่อน
เออ
ก็คุยกันอยู่ ซินบากับ
สบายต้าแมนซีไง
แคโร ไปตอบ Zabaleta
นั่นแหละแล้วทำไมมันไปเป็นออกซาบาเลต้าได้วะเนี่ยตาโผล่มาดาวิดซินบาแล้วเนี่ย
โอ้โฮ <chuckles> อ้าว ผมถามผมถามคนในแชตเลยว่า พี่คอสอะ โยนเกมหรือเปล่า
พี่ขอโยนเกม
เขาโยนเกมหรือเปล่า
ไม่ได้โยนเว้ยโอ้โถ
เขาแกล้งตอบมั่วให้ผิดเล่นน่ะพี่เขานึกถึงใคร
เกียร์ต้า
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยขอตอบได้ไหม
ได้พี่
อ่า
สบายต้า
ซาบาเลต้าเป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่ซาบาเลต้า
เอา
อ้าวเชี่ยเลย
อ่ะ อ่ะโอเคข้อต่อไปใครนะใครใครเปิดฝั่งพี่ไอเปิดปะอ่ะใช่
เออ ใช่พี่
อ่า
ใช่
ทำยังไงเปิด
เรา
เหลืออีกสามข้อแล้วเบอร์อะไรพี่
เราซัดเลยป่ะพี่
ตัดเลยแอคเลือกเลย
อ่ะเราเมื่อกี้เขาใส่ตรงกลางมาเราซัดมั่ง
<chuckles>
สี่สิบห้าไม่เอานะ
เอายี่สิบแปดยี่สิบแปด
ยี่แปดโบะ
เฮ้ยแมนซีว่ะ
อืม
ผิว
แมนซี
มันซีอ่ะ
ขาว อันนี้ลูกกระเดือกเหรอ
เฮ้ย
แมนซีฤดูกาลที่แล้ว
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ตาแม่งรู้
ซูมซูมหน่อยซูมหน่อย
ตา
ลูกกระเดือกอะแต่ขาว
ซู
ตาตอบได้เลยมั้งเนี่ย
โอ้โห
ลูกกระเดือก
กระเดือกผิว
ตอบได้ยัน
เงี้ยมี
ขาว
ลูกกระเดือกเลยเหรอ
ลูกลูกกระเดือกงี้มีคนเดียว
โอ้โห <chuckles> คนเดียวเหรอพี่
ฮะ ฮะ <laughs>
เดอะบอยไหมแต่เดอะบอยหน้าขาวกว่านี้ปะ
เออ
โฟเดนไหมโฟเดนมี
เยอะ
เออมันไม่โฟเดนก็เดอะบอยอ่ะ
กระเดือกวะ โฟเดนก็ขาวอยู่ขาวจั๊วๆอย่างเงี้ย
ที่ไปเขา
เอาใครดี
อ่าแอคจิ้มเลย
ถ้าพี่ตอบผิด
อ่ะผมเอาผมเอาโฟเดนแล้วกัน
เพราะครั้งหน้าชนะเลยนะข้อเนี้ย
คิดว่า
ฟิลโฟเดนเหรอฟิลโฟเดนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับฟิลโฟเดน
เย้ดู
โอ
เราจะ
้ย
ไงล่ะ
นี่คนแบกเกมของแท้
ไม่คือคือถ้าแพ้อะผมพูดเลยคือคือถ้าแพ้อะพูดพี่บอสผมพูดเลย
เปิดรูปแรกเห็นกระเดือกก็ตอบได้แล้วอ่ะดูดิ
เชี่ยแม่งโคตรเซียน
<laughs> เมื่อกี้เราก็เซียนพี่เมื่อกี้เราก็เซียน
ใช่ใช่เมื่อกี้เราก็เซียนพี่
พี่จะตอบสปาร์ต้า ผมผมโกรธผม
<laughs>
เหี้ย
โกรธแหละ
มันเป็นแม่งเป็นแม่งเป็นความผิดติดตัวทันทีเลยนะ
<laughs>
เอ้ยเอ้ยขอตอบได้ไหม
ได้พี่
สบายต้า
ความผิดพลาดส่วนบุคคลจริงๆ
ซาบาเลต้า อ่ามาฝั่งนู้นบ้างครับฝั่งนู้นบ้าง
โอ้ <chuckles>
อัตราจิ้มเลย
อืม
เชื่อดิ
อ่า
เอาเบอร์เก้าก็ได้ครับตามหาเบอร์เก้าอยู่
โบะ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
จบเลย
นาบีเกอิต้าครับ
<laughs>
<laughs>
บากีเกต้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
โคตรแม่นอ่ะ
แม่นมากช็อตนี้
ครับ
เย้
แม่นมาก
แม่นมากแม่นมาก
นี่อะไรเนี่ย one turn one turn kill เหรอ
ไม่แบบแม่น เป๊ะ
ไม่คือคือเราตอบไม่สงสารคนทำคือคนทำ
เออนั่งทำตั้งนานนี่เยอะเดี๋ยวทีหลังผมจะรูปเกรียนๆมาแล้วอ่ะข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้าย
เปิดปุ๊บ
ข้อ
อ่ะเรา
เอ้าถ้า
สุดท้ายแล้ว
จะยิงให้ชนะขาดเลยแอคจะได้จบจบเกม
มันห้าสี่อยู่ใช่ไหมแล้วถ้าเสมอก็ก็คือเสมอใช่ไหม
เราต้องตีเสมอนะ เราต้องตีเสมอใช่ไหม
เสมอก็คือเสมอ
เอาเบอร์สิบไหมพี่
ได้
อ่ะสิบ
เบอร์สิบนะ
โบ๊ะ
มั่งอ่ะมั่งอ่ะมั่ง
เฮ้ย
ท่านมหาเทพอ่ะ
โอ้โห เฉย
ท่านมหาเทพนำชัยเราแล้วพี่ อ่ะ
<laughs>
โอริกี้
โอ้โหแม่นแม่นเกินแต่ละคน
เห็นไหม เห็นไหม
เอาจบแล้ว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 หกต่อสี่ใช่ไหมหกต่อสี่
อีจริงๆอ่ะมันควรห้าห้าด้วยเวย
นี่ดู รูปรูปมันนำโชคมากเลยนะเนี่ย
<laughs>
โอริกี้นำชัย
<laughs>
แล้วมาซะแบบรูปตรงเลยนะ
เดี๋ยวทีหลังผมจะหารูปเกรียนๆแล้วแบบตัวอยู่มุมมุมด้านล่างอย่างเงี้ย
ไอ้เกมเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราไม่ใช่เกมรูปอย่างเดียว
เออโอเคอ่ะจบแล้วนะครับทีมแอคชนะไปหกคะแนนต่อสี่คะแนนนะครับ
เย้
เย้
โอเคนะครับก็
มันควรจะเสมอแหละ
วันนี้ก็ชิวๆสนุกขอบคุณโคตรแอคกับน้องตามากนะครับที่มา
ใช่ขอบคุณมากครับผม
จอยกัน
ครับ
นะครับสนุกสนานไปนะครับก็ประมาณนี้แหละวันนี้เราอยู่กันนานแล้วนะครับ